ผมศรีกรุงอรุณสวัสดี กรรมการบริหาร บริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์จำกัดครับ เราติด top five แน่นอนนะเราคิดว่าคงอีกไม่กี่ปีเราต้องติดนะ1หรือ2ให้ได้ครับ ศรีกรุง นะ เราก่อตั้งบริษัทศรีกรุงเมื่อปี34ปัจจุบันนี้เรามี สาขาอยู่ทั้งหมด เกือบจะ40สาขา ในปัจจุบันนี้ เชื่อแน่ว่า วันที่30เดือนหน้าเนี่ย มีเป็นสาขาที่40ครับ ศรีกรุงมีการเติบโต นะถ้าเทียบเป็นยอดขายเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 25% ยกตัวอย่าง นะปีที่แล้วเรามียอดขายอยู่ 3,270 ล้าน ปีนี้เราตั้งไว้ 4,040 ล้าน เชื่อแน่เราทำได้ครับ เป็นบังเอิญโชคดีก็ได้ เพราะในประเทศเนี่ยประกันรถยนต์ก็ยังมีบทบาทมากเลย หลายๆบริษัทอย่างเช่นโดยเฉพาะ รถทัวร์ นะไกด์โรงแรมเจ๊งหมด แต่ศรีกรุงเรายังจ่ายเงินเดือนครบ จ่ายค่าสายงานครบทุกเดือนมา นี่คือความภูมิใจของผมครับ ปัจจุบันนี้ศรีกรุงมีทั้งหมด40สาขารวมสำนักงานใหญ่ด้วยครับ เรามีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศ 280,000 กว่าคน การที่เรามีเปิดสาขาเพื่อไปอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกหรือเราเรียกว่า sub broker นั่นแหละ เพราะฉะนั้นในอนาคตเราเชื่อแน่ว่าเราต้องมีทั่วประเทศทุก ประเทศทุกจังหวัด เรามีประกันสังคมครับแล้วเรายังมีประกันสุขภาพให้กับพนักงานทุกคนเลยเรามีทุนการศึกษา มอบพนักงานทุกคนเลย นะ คนที่มีบุตรมีให้พนักงานไปเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งล่าสุดเราก็มีการไปเที่ยวเกาหลี นะไต้หวันนะแล้วก็ในประเทศอีกทุกคนเลยครับปีละครั้งเรามีกองทุนเลี้ยงชีพนะฮะ อยู่กันนานๆยิ่งนานยิ่งรวย โบนัส เราก็จ่ายทุกปีนะส่วนไฟขายรับค่าคอม ทุกคนก็รับเป็นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ภูมิใจว่า องค์กรอื่นเขาพังเราก็ยังจ่ายแล้วก็จ่ายเป็นเรื่องปกติโบนัสก็ได้ปกตินะค่าคอมก็ได้ปกติ ตัวเลขเราโต เราโชคดีที่เราจับถูกทางละ บริษัทศรีกรุง เรายังมีบริษัทในเครืออีกตั้ง 7-8 บริษัทนะยกตัวอย่างเรามี Lucky Leasing เรามี CTC นะ เรามี We Can Fix เรามี SK พัฒน์ไว้ตรวจรถ เรามี724ที่ทำระบบออนไลน์ นะ เรามีโตละซึ่งทำเป็นกล้องวงจรปิดนั่นคือสาขาเรา เพราะฉะนั้นอยากจะชวนทุกท่าน มาร่วมงานกับทางศรีกรุงทีครับสนใจแผนกไหนลองทักมาทางช่องทางนี้เลยครับ ในวิกฤตการณ์โควิดเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยนะ เจ๊งหมดเลย นะ เหลืออยู่ไม่กี่ธุรกิจนะศรีกรุงคือหนึ่งในธุรกิจนั้นเพราะฉะนั้นนะถ้าท่านรักความก้าวหน้านะ ลองมาทำงานที่ กับศรีกรุงทีครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านขยันมีความซื่อสัตย์พอนะ เราเชื่อแน่ว่าท่านโตในธุรกิจเราแน่